สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พาขึ้นมาเบิ่งป่าเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า บางเดือนที่แล้วฝนมันตกเนาะ บัดนี้มันก็เซาตกแล้วอากาศมันก็ร้อนขึ้นมา ก็เลยพากันมาปีน พาพวกเจ้าขึ้นมาเทิงเขาพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้ออีหยังอยู่ต่อหน้าคะ มาดูกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ร้อนถึง 24 25 26 พุ้นเด้อ ฮ่าฮ่า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งเห็ด เห็ดเพิ่นลักออก พุ้นนะ เห็ดผึ้งเลือดจ้า เห็ดผึ้งเลือด พ่อแม่พี่น้องจ้า เกิดแต่หัวปีหัว เอา วางปลอกด้วย เกิดแต่หัวปีเลย มา พุ้น ได้ไปแล้วหนึ่งดอก มันๆ เป็นเบิ่งดู มันมีอีกบ่ <laughs> ดอกที่สองจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สมก็อยากขึ้นป่าอยู่ดอกมื้อนี้ ดอกที่สองจ้ะ ดอกที่สอง โอ้ย พี่นะ เอาละคอย พูนน่ะ เฮ้อ <laughs> ดอกที่สอง แหกหมานอีกแล้ว นี่อีกหนึ่งดอก ลองดู พูนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูนนะ สุดยอดบอ <laughs> ถุงมือก็บ่ใส่เบิ่ง ถึงแบบกลางคืนมันเย็นมันก็เลยเป็นสีนี้นะจ๊ะ <laughs> แม่นหยังนี่ แม่นบ่นี่ อันนี้บ่แม่น เฮ้ย สามดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดู หาซอยกันเด้อ เบิ่งซอยกันเด้อจ้าเด้อ พี่พ่อแม่พี่น้องจ้านี่ พุ่นนะ โอ้ย พี่น่ะอีกดอกหนึ่งกำลังโผล่พี่ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ นี่ดอกน้อยเพิ่น ดอกนี้เฮาเอา โบ้ย ว้าย พุ่นน่ะ น่ะ เฮ้ย ไป เพิ่นลักออกซั่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดลักออก แม่นบ่นี่ บ่แม่นจ้ะ เห็ดลักออกแหม เบิ่งดอกนี่ โอ้โห เบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าตา พุ้นน่ะ ปาติโท ปาติโท พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ เห็นบ่ อื้อหือ ว้าย เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือด พ.ศ. 2024 ออกแล้ว ดอกบักใหญ่บักเต เอาออกมาแมง โอ้ย แมงก็กำลังชอนไชคือกัน สันตัวเสือวะ เพราะว่าฝนมันตกแล้วมันก็อบอ้าวพ่อแม่พี่น้องจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลิศอีหลี บัดนี้ไปหาต่อพ่อแม่พี่น้องจ้า พี่อีกดอกหนึ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง จะมัน เราอยากเกิด โอ้ย อ่ะ เอาขาจะออกมา ก่อนจ้ะ ขออนุญาตเปิดมีดจักบาทกัน เห็ดผึ้งเลือด พี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ย คันฝนตกนี่ลาวก็สิสะอยู่หั่นแหล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะอยู่หั่นละจ้า ดีนะที่พาขึ้นมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง เลิศ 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 ย่างหามา ใต้ต้นไม้มันแห้งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ต้องมาหานำไอ้ที่โล่งๆ หรือว่าที่หญ้าจั่งซี้ ป่ามันแห้งอยู่ แต่ว่านำทางเดินนี่ ทางย่างคนนี่ น้ำค้างมันตกลงมาใส่อยู่ ค้าง โอ้ย นี่ก็ได้พอแกงหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศอีหลีจ้า เลิศอีหลี เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ดีนะที่ขึ้นป่ามาส่องเบิ่งมื้อนี้ บ่ซั้นละเฒ่าถิ่มจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเมืองไทยเขาเจ้าเก็บเห็ดไอ้ เห็ดตับเต่าบ่เขาเจ้าเอิ้น โอ้โห นี่จ้ะ นี่ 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่ พี้ พี้ พี้จ้า ตักเท้าไปด้วยเลย โอ้ย ยุงกัดมือ ยุงกัด ฮ่าฮ่า เลิศแล้ว เลิศแล้ว แม่นหยังอุปุอิปิอยู่นี่ อิหยังขึ้นมานี่ ไต่หลากไปจังซี่นี่ ชุ่มฉ่ำดีดี เพิ่นสิออกนำโคนต้นไม้เด้ ต้องเบิ่งดีๆ เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่านำใต้ต้นไม้จังซั่นคักๆ นี่ แห้ง มันแห้งจ้ะ แค่นี้ก็เลิศแล้ว สกตาลายเด้เดี๋ยวนี้ ตาฟางตาลาย ตาบ่เห็นหุงแล้ว โอ้ย เบิ่งเนี่ยเนี่ย เพีย เบิ่ง พี้น่ะ ว้าย พุ้นน่ะ ว้าย อุ้ย โอ้ย นี่ดอกน้อยๆ นี่กำลังขึ้น นี่ โอ้ย เบิ่ง แม่นบ่นี่ บ่แม่น <laughs> นี่ ถ้ากระแทะกินแล้วนี่ เอาให้ครึ่งหนึ่ง เอวครึ่งหนึ่ง เห็ด พ.ศ. มาเอียก็อยากกินคือกัน ปิดไว้ ปิดไว้ อุ้ย นี่ เกือบมันเหยียบหัวแตกนี่ เนี่ย เบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ย เกือบมันเหยียบหัวเราแตก มันยังทางพี่ มันมาทากกินเห็ดบ่นี่ อิหยังนี่ โอ้แม่ เกือบมันเหยียบหัวเพิ่น ดอกน้อยบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันสิเกิดนำหญ้าจังซี่ล่ะ เพราะว่าหญ้ามันไอ้ น้ำค้างมันตกลงมาใส่เนาะ มันบ่แห้ง เบิ่งใส่จ่อยเด้อบัดทีนี้เด้อ นำหญ้าจังซี่ล่ะมันมักเกิด แม่นหยังคะนี่ โอ้ แม่น นี่บ่แม่น เดี๋ยว ส่องเบิ่งซอยจ่อยบัดทีนี้ เดี๋ยวมันลักเกิดขึ้นมาตรงนี้อีก ป่าเห็ด <laughs> ขึ้นมามื้อนี้ก็ยังโชคดีอยู่จ้า เลิศอีหลีไป ย่างไปข้างพี่ ข้างหลังพี่ มื้ออีกอาทิตย์หน้านี่ฝนว่าสิตกว่าซั่น ตกลงมาโลดเห็ดก็สิพึบเลยนี่ เห็ดไอ้นี่ แม่นหยังคะนี่ ติ นึกว่าดอกเห็ดโผล่ขึ้นมา ยามเก่าซะแล้วเพิ่น มันเคยเปิดพ้อมันก็สิเปิดซะแหละ ถุงมือก็บ่ใส่เด้เดี๋ยวนี้ หาน้ำพง โอ้ย มันเหยียบยังดังเปาะไปหนึ่ง หาน้ำพงตรงนี้กัน โอ้ย ยังหมาน ยังหมานอยู่เด้อ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟีนอีกแล้ว ฟีนแต่หัวปีเลยว่าซั่นเถาะ ยังมั้งพี่ หมานตั้งแต่ต้นปี เห็นบ่คะ แห้งๆ ทางนี้ก็ดี ตรงนี้ท่านไปเด็กถ้าได้เกิดดีนะ พึบ เห็นได้ต้นไม้นึกว่าเห็ด <laughs> ย่างตรงหลีเข้าไปยามเก่า ตรงดิ่งเข้าไปเจอตอไม้ต้องถอยว่าติจ้ะ คือสิบ่เห็นแล้วติส่วนทาง บ่เห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ นอกจากก็ย่างผ่านมาแล้วบ่มี ไปหาอีกครั้งหนึ่ง เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ อวบๆ กำลังพอดีพอดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสองดอกนี่ เบิ่งสองดอกนี่ จะแม่นข่อยฟีนคักหลายเบิ่งนั่น สุดยอดบ่พุ่นน่ะ เลิศอีหลี มา จอยสิพาตัดขาเรากบไว้ในป่านี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ก็แย่งกับทากดอกนี่ก็ได้ แหว่งหมดเอาโลด <laughs> อันนี้ก็สิพาเฮ็ดคลิปตัดขา เก็บแล้วก็ตัดขา เข้าไปบ้านจอยก็สิพาไปแกงแซ่บๆ มื้อนี้ อันนี้ก็ทาก พุ่นน่ะ เฮ้ย ทากกำลังลงแล้ว นี่นี่ ดอกใหญ่ กำลังดอกใหญ่ ยุงกำลังออกเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มีดแหม มันปาด เอาไปตัด อิหยังก็ล่ะ คะน้าทะเลถืกหิน บ่ได้ลับ เอามีดไปลับ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แย่งกับทาก ทากจกกินจนโกนมาแล้ว ทั้งเฮ็ดงานในบ้าน มื้อวานนี่บ่ได้ลงคลิปเพราะหยังฮู้บ่ จอยไปรับจ้างเฮ็ดกับข้าวในหมู่บ้าน เฮ็ดอาหารค่ำให้เขาเจ้า สี่หลังคาเรือน สี่หลังคาเรือนมื้อวานนี้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคงเฮ็ดคลิปลง ดอกนี่สวยงามอีหลี ทั้งงก ทั้งสิแล่น อยากแล่นเก็บผัก ทั้งเฮ็ดกับข้าวขาย อาหารไทยในหมู่บ้านจอย เพื่อนบ้านน่ะเขามักกินอาหารไทย พากันแซ่บ เบิ่งแหน่ นี่พุ้นน่ะ พากันแซ่บอาหารไทย โอ้ย อากาศดีผู้บ่าวกะมาปั่นจักรยานแตกสวดๆอยู่ บ่ได้ถ่ายเบิ่ง โอ้ย มีดแหม เบิ่งแดดออกนี่ สุดยอดอีหลี เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มา กบไว้ มันถืกฝนมันก็จะขึ้นมา เกิดขึ้นมาอีก กบไว้หม่องละนิดละหน่อย กบทางพี่นำ เอาขวดเอาน้ำหยอดให้พร้อมพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพอแกงแล้วได้เบิ่งในกระตานะจ๊ะ ได้แกงหนึ่งอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อพ่อแม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ สุขคนเด้อจ้ะเด้อ เฮ้ย มันแห้ง เดี๋ยวอีกจักหน่อยนี่ฝนตกค่ำๆลงมานี่ก็มีอยู่จ้ะ กำลังดอกน้อยๆกำลังโผล่สะลอสะแลกันมาอยู่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พุ้น กราบลาไปด้วยภาพบรรยากาศป่าเห็ดนะจ๊ะเนาะ ขึ้นมามื้อนี้ก็ยังหมานอยู่ ขึ้นมาจอบมาซ่อมเบิ่งครั้งแรกก็ยังได้หมานอยู่ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ พุ้น เพราะว่าปั่นจักรยานแตกสดๆขึ้นมาแล้ว ไปแล้ว